ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่อาจารย์ชายเป็นไร
ดูคลิปไหมเดี๋ยวให้ดูคลิป
<laughs> มีคนด่าไหม
เออมันไม่ได้ลงยังไม่ได้ลง โอ้ตั้งแต่ขึ้นรถจากบ้านกรวดไปจนถึง ไหน
นี่อาจารย์ชายอันนี้ดึงตัวอาจารย์ชายมาแล้วคนหนึ่ง
ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
นี่จะดึงไอ้เรามาอีกนี่
หมดเสียตินหมด
เดี๋ยวให้เสตินเขา อยู่คนเดียวเลย
อยู่คนเดียวใช่ไหม
อันนี้ดึงอาจารย์ชายมาแล้วนี่มาแล้วนี่ ไอ้ทางลูกพี่ลูกน้องเขามาแล้ว เรือเราเนี่ยเรากำลังเจรจาอยู่ เดี๋ยวจะมาให้มาอยู่ทีมงานเราหมดแหละ เด็กปั้นเสียตินเดี๋ยวเราจะเอามานี่หมดเนาะ <laughs> เฮ้ยไอ้ยักษ์ดันเลย ไล่ไปโน่นเลย
เสียตินดูคลิปนี้แล้วเริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาว
เนี่ยผมพอดีขาดคนขับรถไถจะออกรถไถอีกคันหนึ่ง อันนี้คนหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเอาเรามาให้ขับ เห็นเราขับไอ้คูโบต้ามันขับ โอ้มขับฝีมืออยู่เนาะ
ขับคูโบต้าคูโบต้ามัน เสียงมันโหด
เสียงมันโหดแล้วมันขับง่าย
ขับง่าย
เห็นเราบอกว่ามันไม่อยากขับเลยฟอร์ดอะไรนี่
คันนี้ง่ายกว่าคูโบต้าอีก
นี่
โอ้ง่ายกว่าฟอร์ด
ง่ายกว่าฟอร์ดแล้วมันใหญ่ด้วย
นั่นแหละ ดูอ่ะดันดูดันดู
อ๋อ มีเบอร์โทรเราไหม
ไหน
มีเบอร์โทรเราไหม
ผมไม่เคยเบอร์โทรเลย
อ๋อไม่เคยโทร
ได้
เดี๋ยวถ้าไปบ้านไงก็ไปเจอเราบอกเด้อกระซิบกระซิบบอก
บอกกระซิบซิบเนาะ
เออ
บอกว่าไปอยู่กับ
ไปอยู่กับป๋าสุน
อยู่กับป๋าสุน
เออ
ป๋าสุนให้
ป๋าสุนเรามีงานทำทุกวัน
ให้วันละ400
เออนั่นแหละ เออ
เสียตินให้วันละ300
โอ้ตินให้300
ให้300
โอ้พอแต่เราไม่อยู่เลยไม่อยากอยู่แหละ นี่มาอยู่กับผมนี่มีงานทำทุกวัน นี่ดูอ่ะ เมื่อวานเราไปธุระแค่วันสองวันนั้นคือธุระ เสร็จจากธุระก็งานครับมีแต่งาน
อันนี้เทเต็มเลยมั้ย
ไม่อันนี้เขาเดี๋ยวจะเจรจากับฝรั่งก่อนเดี๋ยวเราเทข้างนอกรอก่อน เดี๋ยวเคลียร์ให้มันได้ระดับอันนู้นทางนู้นได้หมดแล้ว แต่งให้เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวจะเหลือแค่กระลุเดียวนี่ <laughs> เดี๋ยวให้ฝรั่งถ่ายรูปให้ฝรั่งดูก่อน ต้องส่งงานครับเป็นช็อต
ถ่ายรูปส่งงาน
ถ่ายรูปส่งงานครับนี่ก็เดี๋ยวจะ เริ่มเก็บแล้วเดี๋ยวก็จะไปเทงานข้างนอกครับมีงานข้างนอก อันนี้ไล่นี่ให้มันเสมอนู่นก่อนไปเสมอนู่น
ก็แปลก
ฮะ
ไอตอนรถไม่ได้วิ่งงาน3 วันแดดออกดี
เออ
พอรถแมคโครจะเริ่มขุดปุ๊บ
เนี่ยมาเลยนี่ มันจะแปะปะแปะปะมาเนี่ยโอ้ นี่ก็อาจารย์ชายนี่มาอยู่กี่ปีนี่
ไหน
กลับมาอยู่นี่กี่ปี
โอ
จะอยู่จน้ลูกบวชหลานบวชเลยไหม
อยู่จนลูกบวชหลานบวชนู่นแล้ว
โอ้กำแล้วตาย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 ผมจะมีข้าวให้กินไหมนี่
<laughs> มี
เอา เดี๋ยวเราจะรับนะครับมาอยู่กับเราหมดแล้ว เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็กำลังประสานกับเราอยู่ คุยเดี๋ยว
โอ้ไล่ตูดกันมาเลย
ไล่มาเลยไล่มาเลย
โอ้
เอ๊ะจานชูเราจะเอามาด้วยไหมเนาะ ฮะ
ยันไอรถไอ้คันนั้นเขาขายได้แล้ว
ขายได้แล้ว ย่า
ขายไปใน ราคาเท่าไหร่อ่ะ487มั้ง
ใครเป็นคนพามาซื้อ
เขามาดูเองครับเขาดูตามคลิปแล้วก็มาดู
มาดูเอง อ๋อ
ขายได้แล้วมาจำแล้ว
มัดจำแล้วโอ้ยชูตกงานแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวจะเอาชูมาอยู่ด้วยงั้น
ดูไม่ตกหรอกเขาจะไปเอา140มา
จะเอา140ไปได้เดี๋ยวคุยกับชูด้วย
เขาจะเอา140มาอีกคันหนึ่ง
แน่
ครับเห็นเขาไปดูแล้วครับเขาดูไอ้ตามไอ้นั่นแล้ว
ตามอ๋อ
ดูตามเฟซแล้ว
นี่ ว่าแมคโครเรามีอยู่2 คันนะยังขาดอีกคันหนึ่งถ้าได้จานชูมาอีกคนหนึ่งน่าจะแจ๋ว เดี๋ยวมีเบอร์โทรชูอยู่เดี๋ยวคุยกับชูนะ เลย เอ้ยไปยาวไปโน่นก่อนเลยไปโน่นก่อนเลยไปต่อโน่นน่ะ ไม่ต้องเชียร์มาเดี๋ยวก็จมเลย นี่ ขับรถนะ เอ๊ะก็ตีโค้งอ้อมแล้วก็แย่ตูดว่ะ ไปโน่นเนี่ยถ้ายุบนี่เสร็จเลยนะ
ถอยแล้วก็เบียด
มันต้อง
นี่
อุ้ยพวกใบขับขี่ซื้อเข้ามานี่ <laughs> เอ๊ะไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยอาจารย์ใจใบขับขี่ซื้อเข้ามาไหม ซื้อไหม
ซื้อครับซื้อครับ
ซื้อ
ครับ
นี่พอดีแหละมาอยู่นี่ก็มีแต่ใบขับขี่ซื้อทั้งนั้นนะนี่
นั่นแหละ ขนาดถอยรถพ่วงผมยังเปิดประตูเลย
เปิดประตู
ครับถอยรถพ่วงอ่ะ
โอ้ถ้าเปิดประตูงานให้เสียตินเอาไปคืนเถอะงานไม่รับแล้ว <laughs> ไม่ผ่านแล้วไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเนาะ
โอ้ต้องให้เสียตินเอาไปคืนแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้
ให้มันอ้อมแล้วก็เทอย่างงี้ อย่าไปเอารถไถบังไว้เลยคอยดูว่ามันจะถอยไอ้ชนรถไถไหม
ถอยไปเหยียบฐานเลยยาง
เหยียบผ่านเลยแล้ว มันต้องตีโค้งยังสั้นไหม พอนั่นแหละไอ้นี่ใบขี่สอบได้ <laughs> นี่ ต้องคอยบอกคอยสอนนะครับเพราะว่า ประสบการณ์นะครับชั่วโมงการบินแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันนะครับ หรือว่าขับได้ก็ขับนะครับขับไม่ได้ก็เฮ้ย ไอ้เกรดไล่ระดับระดับไปโน่นเลยให้ตรงนู้นมันหลุมหน่อยนะนู่นน่ะ นู่นไอ้ตรงนั้นน่ะมันต่ำหน่อยเราไล่กดจากนี้ไปเรื่อยๆ มันจะไปโน่นไอ้ตรงนั้นมันจะหลุมมันจะไปรับนู่นพอดีก่อนเอาแต่ตรงไปนี่ก่อน อันนี้ก็อยู่กับอาจารย์ชายครับอาจารย์ชายหรือว่าชายบ้านนา ศิษย์เอกเสียตินนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นมือขวาเลยนะครับมือขวาเสียติน ส่วนเรานี่ก็จะเป็นมือซ้ายนะครับมือซ้าย นี่ อันนี้เราตัดมือขวามาแล้วครับ <laughs> นี่ตัดมือขวาแล้ว
ตัดมือขวาออกไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปตัดมือซ้ายอีก <laughs> เดี๋ยวเราตัด
ดีแล้วดีแล้วตัดมือน่ะ
ตัดแข้งตัดขาของเสียตินหมดเลยครับนี่ เดี๋ยวให้เสียตินเขาเครียด เครียดแล้วเขาก็จะมาระบายตอนกลางคืนอีก <laughs>
ระบาย
ระบาย
วันนี้เปิดคลิปให้เขาดูดิ
โอ้
เปิดคลิปว่าโอ้
มีนอนไม่หลับแม่เครียดจัดเครียดจัดมีคนจะมาแย่งไอ้มือขวาอ้อมือขวาไปแล้ว เจ้ามือซ้ายไปอีกนอนไม่หลับเลยทีนี้โอ้กำไม่ได้ไม่ได้นอนไม่หลับครับนี่ใครดูคลิปเขาบ้าง โอ้
ว่าโอ้ ออกรถมาปุ๊บไปซื้อถังน้ำมันมาเลยว่ะ <laughs> เป็นยังไงล่ะ
กำเลย นี่พาอาจารย์ชายไปนั่งรถใหม่เมื่อวานเป็นไงรถใหม่เป็นไง นิ่มไหม
นิ่มมากนิ่มมาก
โอ้
แต่ถ้ายางหน้าใหญ่นิดนึงเนาะ
เสริมยางหน้าอีกเนาะเดี๋ยวให้ใช้ตัวนี้ให้มันซึกไปก่อน
ใช่ใช่ ไอ
เพราะว่าช่วงนี้มันซึกไม่ได้เพราะมันเข้าพรรษาอยู่
ใส่สัก มันเป็นอันเป็นอะไรไอ8บอก8 8 22
บ่ฮู้แล้วผมบอกได้สังเกต
ไอที่รถหลวงเขาใช้กันนะ ไอยาง8ใช่ไหม8 8 22ใช่ไหม นั่นแหละที่มันหนาหนาใหญ่ๆเหมือนกับยาง9
เดี๋ยวเราถ้าให้มันหมดอายุการใช้งานมันก่อน เดี๋ยวเราก็จะ
เสริมให้มันใหญ่
เสริมเปลี่ยนเป็นยางใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
นั่นแหละ
เดี๋ยวมันก็จะได้ไอ้รูปทรงนะครับ รูปทรงพอดี
ไม่แต่ถ้ายางมันใหญ่มันนั่นก็ มันไอ้นี่มันหน้ามันเล็กปุ๊บมันน้ำหนักเคนเนาะ
ครับ
มันรับน้ำหนักเวลาเราวิ่งไกลๆอ่ะ
ครับ
เสียว
นั่นแหละ แต่ว่า12 ล้อก็ไม่น่าเสียวหรอก มันมีประคองอยู่เยอะ
แต่ถ้าผมว่าใส่ยางใหญ่สวยนะ
นั่นแหละยางใหญ่มันจะช่วยยกหน้าหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจะกดหน้าหน่อย
นั่นแหละมันจะเชิดดูนิดนึง
ครับ แต่งเลยแต่งเลย เก็บเลยจะได้เบิกตังค์ เฮ้ เนี่ยอาจารย์ชายมารอเบิกแล้ว
โอ้
เอารถมาอยู่2 วันมาคอยเบิกตังค์ครับนี่
ผมนี่เขาโทรเลย
โอ้โทร
ฮัลโหล มาเอาตังค์เด้อเนี่ยของผมนะ
หรือว่าเอาหมายเลขบัญชีไว้เลยก็ได้ไปเดี๋ยวโอนเข้าไป
ครับ นั่นแหละนั่นแหละเอาแบบนั้นเลย
เนาะเอาแบบนั้นเลย
ครับ เดี๋ยวส่งหมายเลขบัญชีให้
ชี้มาแล้วก็เดี๋ยวจะมีไอ้ SMS เตือนก็เปิดดูไป เนาะมันง่าย
<laughs>
<laughs> นี่ เดี๋ยวผมจ่ายเงินสดก็ได้
เอ๊ะโอนเข้าเลยโอนเข้าเลย
ถ้ามาก็ เบิก หน้างานก็ได้ เอาสะดวกแบบไหนแบบโอน
โอนเข้าอ่ะง่าย ครับโอนเข้าอ่ะ
เอาโอเคโอเคงั้นเอาแบบโอนเนาะ
ง่าย ครับ ทุกวันนี้ก็มีแต่แบบโอนแล้ว
เนาะ
มันจะผมทำงานกับเสียเขาก็มีแต่โอนนั่นแหละ
โอ้เอาแจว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 
ไม่เคยได้เงินสดหรอก
ไม่รู้ว่าอาจารย์ผมจะโอนให้อาจารย์ชายหรืออาจารย์ชายจะโอนให้ผม
ไหนผมยังไม่ได้ทำไอ้ตัวโอนได้จับโทรศัพท์
ไม่กลัววิ่งติดลบไง <laughs> หักค่าน้ำมันไม่พอค่าน้ำมันให้ผมนะ
โอ้
โอ
มั้นวิ่งอ่ะได้
เดี๋ยวต้องดูด้วยว่า
เดี๋ยว
ต้องเอาหมายเลขบัญชีผมไปด้วยนะ
ถ้าพูดความจริงไปนะ
นะเอา
ตามที่วิ่งมาน่ะมันเอาแต่ค่าแรงมันกะเอาแต่ค่าแรงมัน และที่ผมเหลือก็เหลือเศษ100 200หรือเศษ50 บาท หักค่าน้ำมันหักค่าอะไรหมดแล้ว แล้วก็หักค่าคนขับไปผมก็เหลืออยู่อย่างสมมติว่าวิ่งงาน4 วันผมก็ได้อยู่ประมาณ 1,500 บาทอะไรแบบเนี้ย
โอ้ทำไมเป็นเท่าแก่ที่อาภัพ เท
ก็ดูว่าเติมน้ำมัน1,000วิ่งได้กี่เที่ยวอ่ะ
นี่
15 เที่ยวกลับบ้าน
โอ้ผมจะร้องไห้ดิเห็นพูดมานี่
โอ้ยพูดนี่สงสารตัวเองเลย
เป็นเท่าแก่ที่อาภัพมาก
ไอเราจะไม่ให้ขับก็สงสาร
นี่
แล้วก็คอมเมนต์มาแต่ละคนก็
นี่ดูนะครับลูกน้องนี่เท่าแก่นี่ไม่ใช่สวยหรูนะ
นั่นแหละ
นี่พูดไปน้ำตาก็ซึมคลอเบ้า
มันแบบน้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหล โอ้ นี่ เอา เดี๋ยวดูรถเสี่ยคริสเขาหน่อย ดูสเต็ปจวดหน่อย นี่สายมึนประจำทีมงานครับ ไม่จมสักวันนี่ไม่ได้ นี่ สอนอยู่หลัดๆ ปุ๊บ เอาหัวไปจมเลยปั๊บ นี่ มานี่ ไปเทแล้วก็ถอยมาได้อยู่ เอ้ย เก็บงานแล้วนะ ห้ามเหยียบนะ ไอ้ทางนู้นเก็บงานแล้ว เดี๋ยวไปเทแล้วไปเหยียบอีกนะ
มันจะทรุดลงอีก
เออ ไม่ได้
โอ้ ชนะถอดเข้าถอดออกเนาะ
เออ ดูใส่ดินครับ เหมือนงานเหมาเลยพวกนี้ อุ้ย แบบนี้เถ้าแก่ขาดทุนเลย
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวผมจะถาม ใส่ดินเยอะไหมนี่ เยอะครับผม
นี่ ดูว่ะ ดูว่ะ ทีมงานนี้ไม่มีพลาด เออ นี่ ทีมงานนี่
ใส่น้อยนี่
<laughs>
เจ้าของว่าใส่เยอะ
เออ
แต่เจ้าของว่าใส่น้อย
เจ้าของบอกว่าใส่เยอะเลยนี่ เอา แจ๋วครับ สวัสดีครับ ทีมงานเราจัดให้อยู่แล้วครับ นี่ สวัสดีครับ